เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบันทึกแถบวิดิทัศน์ในการทรงดนตรีไทยร่วมกับนักเรียนนายร้อยโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนื่องในวันปิยมหาราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเขตพญาไทในการนี้ทรงสอด้วงในเพลงโหมโรงไอยเรศและทรงบรรเลงเพลงประกอบบทพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประกอบด้วยเพลงมหาฤกษ์เพลงมหาการและเพลงมหาชัย ร่วมกับนักเรียนนายร้อยชมรมดนตรีไทยชั้นปีที่ หนึ่งถึงห้า จำนวน สี่สิบเจ็ด นายเพื่อถวายราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดโรงเรียน สำหรับแถบวิดิทัศน์ที่ทรงบันทึกในวันนี้จะออกอากาศในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า เอช ดี จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทไกรภพชัยพันธ์ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านำผู้มีอุปการะคุณเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารสิรินธรานุสรณ์หกสิบพรรษาสถาบันการพยาบาลศรีสาวรินทิราสภากาชาดไทยเขตปทุมวันในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสาวรินทิราสภากาชาดไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สองร้อย คน ประกอบด้วยระดับปริญญาโท สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่จำนวน สี่ คน และสาขาการพยาบาลเด็กจำนวน หนึ่ง คน และผู้สำเร็จการศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมมุ่งหวังที่จะออกไปประกอบวิชาชีพให้ประสบความสำเร็จเพื่อสร้างความเจริญมั่นคงในชีวิต วิชาชีพพยาบาลนั้นมีความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนในสังคมอย่างมากบัณฑิตต้องมีความมุ่งมั่นที่จะใช้วิชาความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาในการป้องกันการเกิดปัญหาสุขภาพ ส่งเสริมให้ประชาชนดำรงชีวิตได้ตามศักยภาพดูแลผู้ที่เจ็บป่วยตลอดจนฟื้นฟูสุขภาพผู้ที่เจ็บป่วยให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้โดยเร็วที่สุด การที่จะปฏิบัติงานให้สมเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพการพยาบาลจึงต้องปฏิบัติบนพื้นฐานจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพทั้งต้องพัฒนาความสามารถทางวิชาการ ทักษะทางสังคมและความเชี่ยวชาญทางเทคโนโลยี ตลอดจนรู้จักวิธีที่จะประสานความร่วมมือกับสหสาขาวิชาชีพ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายเดียวกัน คือการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย นอกจากบัณฑิตแต่ละคนจะต้องสร้างความเจริญมั่นคงและความสำเร็จในวิชาชีพให้แก่ตนเองแล้ว ยังมีหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมด้วย จึงขอให้ทุกคนร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ความเสียสละอุทิศตนเพื่อส่วนรวม และดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคาร หกสิบ พรรษา ราชสุดาสมภพ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สนามเสือป่า สำนักพระราชวัง ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจำนวน สี่สิบสอง คน และคณะบริหารธุรกิจจำนวน ห้าสิบหก คน ปัจจุบันสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา เปิดสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี มีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนโอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว แต่ละคนย่อมมุ่งหมายที่จะทำงานให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์สูงสุด บัณฑิตจึงต้องรักษาความขยันหมั่นเพียรไว้ให้ตลอดต่อเนื่อง ในอันที่จะพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มพูนขึ้น และทันการทันโลกอยู่เสมอ เมื่อได้รับมอบหมายให้ทำงานใดก็ศึกษาลักษณะและวัตถุประสงค์ของงาน ตลอดจนปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจกระจ่าง จะได้วางแนวทางหรือวิธีปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพ แล้วดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ โดยใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเต็มที่ให้เหมาะสมกับงานกับสถานการณ์แวดล้อมและทันยุคทันสมัย หากบัณฑิตทำงานได้ดังที่กล่าว โดยมุ่งเน้นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และมีคุณธรรมเป็นเครื่องกำกับประคับประคองแล้ว งานที่ทำก็จะสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ เป็นความเจริญมั่นคง ทั้งแก่ตัวบัณฑิตเอง และแก่ชาติบ้านเมืองพร้อมทุกส่วน จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคาร หกศูนย์ห้า ทอดพระเนตรนิทรรศการ ซี ดี ไอ ที Innovation สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Forever Forever Better Better Life เป็นการแสดงผลงานของนักเรียนนักศึกษาที่ได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง ตามแนวพระราชดำริเรียนคู่งานงานคู่เรียน และพัฒนาต่อยอดเกิดเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ แบ่งเป็นผลงานของนักเรียนโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ ได้แก่ระบบคำนวณไฟฟ้าสำหรับหอพัก และการออกแบบลายเครื่องดนตรีไทย เพื่อนำไปจัดแสดง ที่พิพิธภัณฑ์ดนตรีกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ผลงานของนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา มีจำนวน ยี่สิบสี่ ชิ้นงาน เช่น Digital Product Design เป็นการออกแบบแอปพลิเคชันสำหรับบัตรโดยสารรถสาธารณะ การจัดทำหนังสือ เรื่องราวปลาเค็ม กุเลาและอินทรี มีสูตรอาหารสเปนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทาน คือบาคาเลาอาลา วิสายา หรือปลาเค็มแบบวิสายา และโครเคตัสเดอ ปาลาเปา หรือปลาเค็มแบบชุบแป้งทอด ทั้งยังพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์ประกอบหนังสือ ซึ่งสถาบันจะจัดพิมพ์และวางจำหน่ายกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ ผู้มีอุปการะคุณต่อสถาบันอย่างต่อเนื่องกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่สภาแต่งตั้ง
รองกรรมการผู้อำนวยการบริษัทเหรียญทองลำ
กรรมการที่ปรึกษาของคณะกรรมการชุดต่างๆ กรรมการประจำส่วนงาน อธิการบดีและรองอธิการบดี ที่ปรึกษาและอดีตที่ปรึกษาอธิการบดีและหัวหน้าส่วนงาน
ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อนางนันทิยาอินทรฤทธิ์กรรมการผู้จัดการบริษัทชีวนันท์จำกัด นางแสงรุ้งพึ่งศรีใสผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรง